สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ภัสต์ Astronumber นะคะ ที่ปรึกษาในเรื่องของการจัดวางดวงชะตา แล้วก็วิเคราะห์ธุรกิจผ่านวิชาโหราศาสตร์ไทยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเลขตัวที่สองนะคะ ก็คือดาวจันทร์นั่นเอง ในครั้งที่แล้วเนาะย้อนกลับไปใครยังไม่ได้ฟังของดาวอาทิตย์ก็กลับไปฟังก่อนได้เนาะเพื่อให้เราเรียบเรียงข้อมูลให้มันถูกต้องนะคะ ค่อยๆเรียนค่อยๆเป็นค่อยๆไป วันนี้เราจะเรียนในส่วนของดาวจันทร์ค่ะ ว่าดาวจันทร์จริงๆแล้วเนี่ยอุปนิสัยลักษณะรูปร่างหน้าตาเพศของดาวอ่าเพศของดาวประเภทของดาวนะคะหรือแม้กระทั่งนิยามเนี่ยของดาวจันทร์เนี่ยคืออะไรเพื่อให้เราได้สามารถจดจำได้ง่ายขึ้นอ่ะไม่ให้เสียเวลาไปเลยนะคะ อืมสำหรับดาวจันทร์เนี่ยถูกแทนค่านะคะหรือว่ามีโลโก้ของเขาเนี่ยคือเลขสองนะคะจะเป็นเลขสองไทยเลขสองเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะเลขสองสากลอาราบิกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเลขสองนะถูกแทนด้วยดาวจันทร์ทีนี้มาดูซิว่านิยามของดาวจันทร์เนี่ยคืออะไรอ่ารอบนี้อาจารย์เขียนไว้แล้วนะคะรอบที่แล้วก็คือมาเขียนกันสดๆมันก็เลยช้านะ นิยามของดาวจันทร์เนี่ยคือดูร่างดูจริตให้ดูจันทร์หมายถึงอะไรดูร่างดูจริตเนี่ยเราก็แยกเป็นสองคำ นะคะ ดูร่างก่อน อ่าดูร่างหมายถึงดูรูปร่างนะคะ ใครก็ตามที่ในพื้นดวงชะตาเนี่ยมีดาวจันทร์ที่โดดเด่นดวงวังลัคนาแล้วเนี่ยมีดาวจันทร์กุมลัคนาเล็งลัคนาโยกใส่ลัคนาโยกหน้าโยกหลังอย่างนี้นะคะหรือดาวจันทร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีๆเลยนะคะแบบเป็นมาตรฐานราชาโชคหรืออะไรก็ตามนะคะหรือแม้กระทั่งในเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เนี่ย เราใช้เลขสองเยอะๆเราก็จะมีเขาเรียกว่ามีความเป็นน้องจันจ๋าหรือว่ามีความเป็นดาวจันทร์เนี่ยเข้ามาในตัวนะคะอันนี้ก็คือเป็นการแก้ไขดวงชะตาได้วิธีการหนึ่งเลยนะเบอร์โทรศัพท์ดูร่างรูปร่างของดาวจันทร์อ่าเขาบอกว่าจะมีลักษณะรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์คือทรวดทรงองค์เอวที่ดูเป็นแบบ มี curve ในรูปแบบของเพศหญิง S S curve อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้มันดูแบบมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะดูในส่วนของหน้าอกก็ได้หรือว่ารูปหน้าก็ได้นะคะรูปดูร่างดูจริตอ่ะทีนี้ดูจริตเนี่ยของดาวจันทร์เนี่ย จริตของดาวจันทร์เป็นยังไง ในลักษณะของจริตแบบดาวจันทร์นะคือจะมีความอ่อนโยน อ่าอ่อนโยนอ่อนช้อย แล้วก็ มีความละเมียดละไมทำอะไรเนี่ยจะค่อนข้างช้าๆหน่อยอ่ามีความเป็น มีความเป็นถ้าดูแล้วอาจจะดูเป็นคนเรียบร้อยหวานหวาน ละมุนละมุนน่ารักน่ารักนะคะจริตคือเขาเป็นแบบนั้นด้วยความที่จริตเป็นแบบนี้ อาจารย์ข้ามมาที่เรื่องนิสัยผูกกับเรื่องของจริตเลยนะทำให้เวลาใครก็ตามได้พบเห็นน้องจันจ๋าหรือว่าดาวจันเนี่ยจะรู้สึกว่าอยากจะดูแลอยากจะปกป้องอยากจะให้ความช่วยเหลือสนับสนุนอยากจะอยู่เคียงข้างนะคะรู้สึกว่าคนคนนี้ถ้าแบบอยู่ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยคนที่ดาวจันทร์เด่นๆเนี่ยไม่ปลอดภัยแน่ๆเลยอะไรทำนองนั้นนะคะอ่ะทีนี้ดูร่างเนี่ยอีกอย่างหนึ่งถ้าเอามาเทียบกับเรื่องของลักษณะบุคลิกภาพของเขาเนี่ยรูปร่างของดาวจันทร์เนี่ยจะมีที่อาจารย์บอกก็คือแบบเป็น S curve หรือว่ามีความเป็นรูปร่างของผู้หญิงใช่ไหมคะจะมีหน้าอก หน้าใจมีก้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยถ้าใครก็ตามที่ดาวจันทร์เด่นนะผิวพรรณเนี่ยจะละเอียด ขาวผ่องละเอียดนะคะแล้วก็เรียบเนียนนี่อันนี้คือดาวจันทร์ดีนะคะส่วนคนที่ดาวจันทร์ร้ายเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะคะดาวจันทร์เสียดาวจันทร์ร้ายเนาะก็คือเอ่อถ้าเป็นดาวจันทร์เสียเนี่ยอย่างแรกก่อนเลยนะผิวพรรณจะไม่ค่อยละเอียด นะคะอาจจะรูขุมขนกว้างก็ได้นะถ้าเทียบกับในส่วนของใบหน้านะคะรูขุมขนกว้างหรือแม้กระทั่ง มีสิวมีริ้วรอยอะไรที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะน้ำเหลืองเสียนี่น้ำเหลืองเสียเป็นต้นประมาณนี้นะคะ อ่าอันนี้คือรูปร่างอ่าอีกอย่างหนึ่งถ้าใครก็ตามที่ดาวจันทร์ดีนะ คือรูปร่างเนี่ยจะไม่ค่อยเสียทรงเท่าไหร่อ่าในส่วนของผู้หญิงนะคือจะอ้วนยากนะคะจะเป็นแบบไหนก็จะอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะแต่ถ้าใครก็ตามที่ดาวจันทร์เสียนะคะอย่างเช่นอยู่ในตำแหน่งของมรณะอย่างเงี้ยเลขสองอยู่ในตำแหน่งของมรณะหรือว่าใช้เลขสองคู่กับเลขศูนย์ในเบอร์นะคะเลขสองใช้คู่กับเลขอะไรอีกที่เสียเสีย เลขสองใช้คู่กับเลขเจ็ดหรืออะไรทำนองเนี้ยเนาะ คือจะมีสภาวะหนึ่งก็คืออ้วนง่ายค่ะทุกคนเออใครที่เลขสองเสียอยู่ในตำแหน่งของมรณะนี่คืออ้วนง่ายตอนเด็กๆอาจจะมาผอมก็ได้นะยิ่งโตยิ่งอ้วนยิ่งอวบนะคะเป็นเจ้าเนื้อไปเรื่อยๆนะคะเอออีกอย่างหนึ่งจริตของดาวจันทร์เนี่ยจะชอบงานที่มันละเอียดอ่อนงานที่ดูเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะคนที่ดาวจันทร์เด่นเอ่อจะชอบทำอาหารทำกับข้าวดูแลบ้านปัดกวาดเช็ดถูนะคะดูแลลูกดูแลสามีอ่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีความเป็นที่ดูผิวพรรณดีมีความเป็นผู้หญิงเยอะๆอ่าอันนี้ก็จะเป็น คนที่มีดาวจันทร์เด่นทีนี้พูดถึงในเรื่องของเบอร์ถ้าสมมติว่าเราเอาเลขสองเนี่ยมาใช้ในเบอร์โทรศัพท์แล้วใช้จำนวนมากเกินไปนะคะผู้ชายที่เอาเลขสองมาใช้เนี่ยดูก่อนนะคือเลขสองเนี่ยพลังงานของเขาเป็นแบบพลังงานเพศหญิงนะคะดาวจันทร์เนี่ยเป็นตัวแทนของเพศหญิงอ่ามีอย่างที่บอกแหละว่าดาวทุกดวงมีเพศนะคะแล้วก็ดาวจันทร์เนี่ยดูสิรูปร่างดูจริตอะไรขนาดนี้ขาวนวลสีเหลืองแน่นอนว่าต้องเป็นเพศหญิงอยู่แล้วนะคะทีนี้พอความเป็นเพศหญิงแล้วถ้าเราเป็นผู้ชายแล้วเราใช้เลขสองเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะเป็นผู้ชายที่ยังไง รักนวลสงวนตัว เอ่อเรียบร้อยนะคะอาจจะไม่เชิงแบบเป็นตุ๊ดหรือว่าเป็นสาวประเภทสองอะไรขนาดนั้นนะแต่ทำให้เราเนี่ยโหไม่อยากออกแดดไม่อยากทำกิจกรรมที่มันแมนๆหรือว่าเป็นผู้ชายมากนะ เพื่อนชวนไปเตะบอลก็กลัวผิวเสียอะไรทำนองนี้นะคะเวลาผู้ชายใช้เลขสองเยอะๆหรือว่าใช้คู่สองสองเนี่ยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยโหอยากจะดูแลผิวพรรณของตัวเองอาจจะเข้าร้านไปจิ้มนงจิ้มหน้ามากกว่าจะไปเตะบอลไปออกกำลังกายด้วยซ้ำนะคะอยู่ในที่ออกแดดไม่ได้ไม่ได้ทำกิจกรรมแบบผู้ชายอันนี้คือคนที่ใช้เลขสองเยอะๆผู้หญิงก็เหมือนกันเวลาเราใช้เลขสองเยอะๆเนี่ยเลขสองด้วยความที่เขาเป็นเพศหญิงมันจะเน้นในเรื่องของสภาวะอารมณ์ค่อนข้างมากไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วเราเอาดาวจันทร์มาใช้เยอะๆแล้วจะดีนะก็ไม่ได้เหมือนกันเราต้องดูสภาวะอารมณ์เราทุนเดิมด้วยว่าเรามีความเป็นดาวจันทร์ มากน้อยแค่ไหนนะคะจริงๆเวลาวางในเบอร์โทรศัพท์หรือว่าวางในเลขรหัสต่างๆนะการใช้เลขสองดาวจันทร์เนี่ยเราแค่วางในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็วางพวกคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลสักหนึ่งคู่สองคู่พอแล้วไม่ต้องเยอะมากกว่านั้นเพราะถ้าเยอะมากกว่านั้นน่ะพลังงานเสียๆในฝั่งของดาวจันทร์ก็มีนะคะอย่างเช่นอ่ะประเภทของดาวจันทร์เนี่ยคือประเภทดาวศุภเคราะห์ใช่ไหมที่อาจารย์เคยบอกว่าดาวมีสองประเภทบาปพเคราะห์กับศุภเคราะห์ถ้าเป็นบาปพเคราะห์เนี่ยเวลาเขาตัดสินใจอะไรเนี่ยมันจะเด็ดขาดรวดเร็วชัดเจน นะคะแต่ถ้าเป็นฝั่งของดาวจันทร์เนี่ยศุภเคราะห์ก็จะเป็นแบบอ่อนโยน ละมุนละม่อมค่อยเป็นค่อยไปเท่ากับว่าถ้าสมมุติคุณทำงานโครงการใหญ่เป็นผู้หญิงที่ต้องใช้การทำงานอะไรใหญ่ๆหรือว่ามีคุมบริวารจำนวนมากแล้วคุณใช้ดาวจันทร์เยอะๆเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะมันจะทำให้ การตัดสินใจของคุณเนี่ยไม่มั่นคงไม่แข็งแรงไม่เฉียบขาดนะคะขาดขาดความกล้าในการตัดสินใจด้วยนะคะดาวจันทร์ในประเภทของศุภเคราะห์เนี่ย โดยส่วนมากเลือกที่จะเป็นผู้ตามมากกว่าผู้นำอ่าถ้าสมมุติเราอยู่ในตำแหน่งของผู้นำแล้วยิ่งต้องพิจารณาเป็นพิเศษนะคะไม่ใช้ก็ไม่ได้ด้วยนะยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องหามาใช้บ้างนะคะสักหนึ่งตำแหน่งหรือไม่เกินสองตำแหน่งแค่นั้นพอนะคะอ่ะทีนี้สีของดาวจันทร์เนี่ย สีของดาวจันทร์เนี่ยจะเป็นประเภทของสีขาวนวลนะคะขาวนวลแบบอืม สีของดวงจันทร์เลยอะเวลาเขาเขาอยู่บนท้องฟ้าแล้วมันสุกสกาวสีนั้นเลยนะคะนี่คือสีดาวจันทร์จริงๆนะ คือขาวออกเหลืองเหลืองอ่อนๆนะคะสีเหลืองอ่อนก็ได้หรือสีขาวมุกก็ได้นะคะหรือจะเป็นโทนสีครีมครีมก็ได้แต่ต้องไปทางเฉดขาวหน่อยนะไม่ใช่เฉดเหลืองนะคะ บางคนก็บอกว่าสีวันจันทร์หนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสองวันจันทร์สีเหลืองสีเหลืองก็ได้ใช่ไหมก็ได้แต่ถ้าถ้าตรงกับจันทร์เลยจริงๆคือเหลืองอ่อนนะคะเหลืองไปทางขาวอืมอุปนิสัยอย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นคนอ่อนโยนสุภาพเรียบร้อยนะคะ ไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในวงสนทนาด้วยกันเนี่ย คนที่เป็นดาวอาทิตย์ก็อาจจะเป็นเป็นผู้นำของกลุ่มหน่อยแต่อยู่ในมาตรที่มันนิ่งๆนะคะเป็นเป็นแผนกที่แบบวางแผน อ่าวางแผนให้มันชัดเจนให้มันแบบ มีขั้นมีตอนนะคะมีระบบระเบียบนะคะในทำงานในกลุ่มแต่ของดาวจันทร์เนี่ยจะเป็นประเภทแบบนั่งยิ้มแล้วก็แบบเห็นด้วยอาจจะไปเดินไปหาน้ำหาท่าหาขนมถามสอบถามเพื่อนในกลุ่มว่าหิวไหมอันนี้จะเป็นดาวจันทร์นึกออกไหมอังคารจะเป็นนักสำรวจนะคะออกไปลุยนอกสถานที่ไปสำรวจให้ไปคุยให้ นะส่วนดาวพุธก็จะเป็นอาจจะเป็นแผนก present ก็ได้หลังจากที่มีการวางแผน มีการเตรียมตัวอะไรมาแล้วเนี่ยดาวพุธจะเป็นแนว present นะคะส่วนดาวพฤหัสเนี่ยแน่นอน รายละเอียดขั้นรายละเอียดเนื้อหาการอธิบายอะไรต่างๆทำนองนี้นะคะดาวอื่นเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปนะอ่ะในส่วนของดาวจันทร์ก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้สั้นๆของดาวจันทร์นะอยากให้พวกเราจำตรงนี้ให้ได้ ว่านิยามของเขาเลยดาวจันทร์คือดูร่างดูจริตให้ดูจันทร์นะคะใครที่มีดาวจันทร์เสีย เสียหายในเรื่องอะไรหนึ่งคือผิวพรรณไม่เนียนละเอียดเป็นสิวง่ายแพ้ง่ายภูมิแพ้ง่ายด้วยนะ รวมถึงเรื่องของเอ่อ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการทำงานของเพศหญิงหรือแม้กระทั่งเรื่องของหน้าอกหน้าใจที่แบบอาจจะหน้าอกเล็กก็ได้นะคะคนที่ดาวจันทร์เสีย อาจารย์เสริมทริคให้ดีกว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามของคนที่เป็นดาวจันทร์ดีนะและเป็นดาวจันทร์เสียนะคะคนที่เป็นดาวจันทร์เสียเนี่ยเวลาเราจะเสริมเติมแต่งดวงชะตาของตัวเองมันมีได้หลายวิธีนะคะมีทั้งหมดเจ็ดวิธีอย่างแรกก็คือแก้ในเบอร์โทรศัพท์นะคะแก้ในเบอร์โทรศัพท์โดยการใส่เลขที่เป็นคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลของดาวจันทร์สองสี่ สองห้าผู้หญิงใช้ไม่ได้แล้วก็สองสี่กับสองแปดอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แก้ในเบอร์โทรศัพท์หรือถ้าจะเฉพาะเจาะจงเลยว่าเออเลขสองเลขสี่เราใช้ได้ไหมในพื้นดวงชะตาก็ ก็ลองมาคุยกับ มาทักหามาคุยกับอาจารย์ก็ได้นะคะเอ่อแก้โดยเบอร์โทรศัพท์เนาะอย่างที่สองก็คือแก้โดยการศัลยกรรมตกแต่งเลยก็ได้นะคือคนที่มีลักษณะใบหน้าแบบเป็นดาวจันทร์ดีๆเนี่ยก็คือ เอ่อหน้าเขาจะเนียนละเอียดใช่ไหมสมมุติว่าปกติอาจารย์ก็เป็นสิวขึ้นง่ายนะก็ดาวจันทร์เสียเหมือนกันนะคะ ก็ทำผิวหน้าอาจจะไปพบหมอบ่อยๆก็ได้ให้ผิวหน้ามันเนียนละเอียดรักษาเรื่องของสุขภาพผิวการดื่มน้ำเยอะๆนะคะก็เป็นการแก้จันทร์โดยพฤติกรรมเลยนะ โดยโดยการใช้พฤติกรรมแบบใหม่เลยนะดื่มน้ำเยอะๆการรักษาการนอนการออกกำลังกายอะไรทำนองนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นผู้หญิงคนไหนที่แบบน่าจะดูแข็งๆหน่อยอันนี้ดาวจันทร์อยู่ฝั่งตรงข้ามกับดาวจันทร์ดีแน่ๆเพราะดาวจันทร์ที่ที่ดีนะคะรูปร่างของเอ่อหน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของหน้ารูปไข่ นะคะจะเป็นหน้ารูปไข่ กลมๆมนๆเรียวๆอ่าผิวดีๆผ่องๆนะก็ไปแก้ตรงนั้นไปเติมไปเสริมให้มันดูผ่องๆให้ดูเรียวๆนะคะก็จะเป็นการแก้ดาวจันทร์ทำให้เราดูมีเสน่ห์แล้วก็ความเป็นผู้หญิงมากขึ้น อย่างที่สามคือหน้าอกค่ะ ผู้หญิงที่มีดาวจันทร์ดีเนี่ยส่วนใหญ่หน้าอกจะสวยถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเรายังไม่พอใจการเติมหน้าอกในสำหรับผู้หญิงนะคะการดูแลหน้าอกในสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะทำให้เพิ่มความเป็นดาวจันทร์ให้กับตัวเองให้ตัวเองเนี่ยมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นมีเสน่ห์ในรูปแบบของผู้หญิงมากขึ้นนะคะ สุขภาพช่องท้องก็อยากจะให้ดูแลไปตรวจเช็คสม่ำเสมอด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้ อืมอันนี้คือในเรื่องของดาวจันทร์เนาะสำหรับใครก็ตามที่มีคำถามในเรื่องของดาวจันทร์นะก็ถามมาได้นะคะหรือว่าอยากจะ ถามตอบแบบสดๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปคุยกันใน Facebook ตอนที่อาจารย์ไลฟ์นะคะคือตอนนี้อาจารย์มีแผนที่จะไลฟ์ทุกวันพุธตอนสองทุ่มครึ่งนะคะใช้เวลาในการไลฟ์แต่ละครั้งประมาณหนึ่งถึงชั่วหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ไม่เกินนะคะแล้วเราก็จะมาถามตอบกันตรงนั้นใครที่มีคำถามแบบสดๆมาถามตรงนั้นได้โดยเฉพาะเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เรื่องของฮวงจุ้ยก็ได้เรื่องของดวงชะตาก็ได้เนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันใน Facebook นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ